สวัสดีค่ะทาสหมาทาสแมวทั้งหลาย วันนี้เราก็มีของเล่นใหม่มานำเสนอทูนหัวของเรานะคะ เรามาดูกันค่ะว่าน้องโซเฟียจะ reaction ยังไง แรกๆน้องดูจะตกใจนะคะ แต่หลังๆดูน้องจะอินแล้วค่ะ ส่วนเทโซนั้นก็ยังงงๆเฝ้าดูอยู่ห่างๆนะคะ น้องอาจจะรู้สึกว่าเกมนี้มันดู aggressive เกินไป เทโซลองแตะค่ะ แตะแบบกล้าๆกลัวๆ ในขณะที่โซเฟียชื่นชอบกับของเล่นใหม่ชิ้นนี้มากค่ะ ของเล่นชิ้นนี้มีองค์ประกอบ สาม ฟังก์ชันนะคะ หนึ่งก็คือส่วนที่ฝนเล็บ สองก็คือส่วนตัวสัตว์ประหลาดที่จะโผล่ออกมาจากรูเนี่ยค่ะ และส่วนสุดท้ายคือส่วนผึ้งน้อยเด้งดึง เท่าที่ดูแล้วโซเฟียจะพึงพอใจของเล่นชิ้นนี้มากเป็นพิเศษค่ะ ส่วนเทโซเป็นแมวรักสงบไม่ชอบสิ่งนี้ สรุปของเล่นชิ้นนี้เราให้ผ่านนะคะ บ้านไหนมีแมวคึกๆ จัดมาเลยค่ะ